เรื่องราวของสองเพื่อนรักที่กำลังเดินทางไปเล่นฉลองงานวันเกิดของพวกเธอ แต่จู่ๆ GPS ที่พานำทางมานั้น พาพวกเธอนั้นเข้ามาในป่า และทางที่ไม่มีคนเลย โดยที่หารู้ไม่ว่าทางที่ GPS พามากลับพาเธอไปสู่หนทางที่เป็นหายนะ
ถ้าเธอไม่รักแค่พูดตรงๆไม่มีเหตุผลที่เธอจะยื้อกันไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่าโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้า ซึ่งเรื่องราวในหนังสั้นนี้นะครับผมจะถูกถ่ายทอดผ่านมุมมองกล้องหน้ารถนะครับซึ่งเราจะไม่เห็นใบหน้าของตัวละครแต่จะเป็นการสื่อสารผ่านทางอารมณ์และการพูดคุย วันนี้จะหยิบยกมาสปอยให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมเนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปสปอยสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้แต่ถ้าใครอยากรับฟังเดี๋ยวเราไปฟังกันสำหรับคนที่อยากรับชมหนังสั้นโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้าแบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่ามินเธอกำลังขับรถอยู่และขับรถมารับเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่าจิ๋วซึ่งวันนี้เป็นงานวันเกิดของมินและมินก็มาแวะรับจิ๋วเพื่อนสนิทเพื่อไปฉลองกับกลุ่มเพื่อนที่นัดกันที่ร้านอาหารซึ่งมิ้นเจ้าของวันเกิดก็มารับเพื่อนสนิทของเธอที่บ้านแต่เมื่อจิ๋วนั้นขึ้นมาบนรถมิ้นกลับถูกจิ๋วนั้นบ่นเพราะว่ามิ้นนั้นมาสายแล้วก็แกล้งไม่เปิดประตูรถให้กับจิ๋วด้วยจิ๋วจึงบอกกับมิ้นไปว่ามาสายแล้วยังจะกวนตีนกูอีกนะและจิ๋วก็บอกกับมิ้นไปว่าเธอโทรหามิ้นเป็นร้อยรอบแล้วแต่มิ้นนั้นก็ไม่ยอมรับสายมิ้นจึงบอกว่าโทรมาตอนไหนวะกูไม่เห็นรู้เลยสงสัยเธอคงลืมโทรศัพท์เอาไว้มิ้นจึงถามหาของขวัญของเธอจากเพื่อนรักจิ๋วจึงบอกไปว่าโหมึงรอก่อนสิรอให้ถึงร้านก่อนเพื่อนๆเตรียมเซอร์ไพรส์มึงอยู่แล้วมิ้นจึงบอกไปว่าแล้วมาบอกกูแบบนี้มันจะเซอร์ไพรส์ได้ยังไงซึ่งขณะนั้นมิ้นก็ขับรถมาเรื่อยๆและเธอก็บอกกับจิ๋วไปว่ามึงเลิกบ่นได้แล้วและเอาโทรศัพท์มาเปิด GPS ให้กูดีกว่าจะได้นำทางไปสู่ร้านอาหารหลังจากนั้นจิ๋วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็เปิด GPS ให้กับมิ้นมิ้นจึงบอกกับจิ๋วไปว่ากูว่ามึงไปเรียนขับรถได้แล้วนะจะคราวหลังจะได้มาเปลี่ยนกับกูเพื่อขับรถให้กูบ้างจิ๋วจึงบอกไปว่ากูจะเรียนไปทำไมในเมื่อมีมึงขับให้กูอยู่แล้วมิ้นจึงบอกว่าเดี๋ยวเผื่อกูมีผัวขึ้นมากูก็ให้ผัวกูขับแทนแล้วจิ๋วจึงบอกไปว่าไม่ได้กูต้องมีก่อนมึงห้ามมีก่อนกูซึ่งขณะนั้น GPS ได้บอกว่าให้เลี้ยวไปทางซ้ายซึ่งเป็นซอยที่มืดมากแล้วก็เป็นซอยที่เปลี่ยวทางก็เป็นทางลูกรังและไม่มีไฟเลยตลอดทางซึ่งขณะนั้นที่ขับเข้ามาก็พบกับรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งที่ขับสวนออกมามิ้นจึงบอกกับจิ๋วไปว่าโอ้โหทางนี่มึงมั่วหรือเปล่าเนี่ยจิ๋วจึงบอกกับมิ้นไปว่างั้นขับกลับทางเดิมไหมแต่มิ้นนั้นไม่ยอมกลับและเธอก็บอกว่าขับตรงๆไปเถอะเดี๋ยวมันก็มีทางของมันเองเห็นไหมยังมีคนใช้ถนนอยู่เลยซึ่งมิ้นนั้นเธอก็ขับตรงไปเรื่อยๆและไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงซึ่งขณะนั้น GPS ได้บอกว่าอีก500เมตรให้เลี้ยวขวาแต่เมื่อถึง500เมตรข้างหน้ากลับไม่มีทางเลี้ยวขวาให้เลี้ยวเลยพวกเธอทั้งสองคนจึงจอดรถตรงนั้นแล้วก็มองไปรอบๆว่ามันมีทางให้เลี้ยวหรือเปล่าแต่จิ๋วนั้นเริ่มกลัวและบอกกับมิ้นไปว่า เราขับรถย้อนกลับไปทางเดิมดีกว่าไหมแต่มิ้นเธอก็ไม่ยอมฟังและเธอก็ขับรถตรงต่อไปเรื่อยๆจิ๋วจึงบอกกับมิ้นไปว่าแค่ขับรถมันยากหรอวะมึงทำไม่ได้หรอวะคำพูดของจิ๋วจึงทำให้มิ้นนั้นเริ่มมีอารมณ์โมโหขึ้นเธอจึงบอกกับจิ๋วไปว่ามึงเลิกพูดได้แล้วถ้ามึงกลัวมึงก็เปิดเพลงฟังของมึงไปเลยจะได้หายกลัวจิ๋วจึงทำตามที่มิ้นนั้นบอกเธอจึงเปิดเพลงขึ้นมาให้มันมีเสียงเพลงอยู่บ้างและจู่ๆที่มิ้นนั้นขับมาเรื่อยๆและมาหยุดอยู่ตรงศาลพระภูมิเก่าที่มีคนนำมาทิ้งไว้ระหว่างทางซึ่งมิ้นนั้นเธอไม่ได้หยุดรถเองแต่รถของเธอจู่ๆก็ดับไปเองจนทำให้จิ๋วนั้นตกใจเป็นอย่างมากว่ารถของมิ้นนั้นเป็นอะไรบอกแล้วให้ไหมว่าให้กลับไปทางเดิมมึงก็ไม่ฟังกูแต่มิ้นเธอก็บอกว่ารถกูเป็นอะไรก็ไม่รู้ทำไมต้องมาเสียตอนนี้ด้วยวะและจู่ๆมิ้นก็หัวเราะขึ้นมาจิ๋วจึงถามมิ้นไปว่ารถมึงเป็นอะไรเนี่ยสรุปรถมึงเป็นอะไรมิ้นจึงบอกกับจิ๋วไปว่ารถกูก็เป็นยานพาหนะไงและมิ้นก็หัวเราะดังขึ้นจึงทำให้จิ๋วนั้นรู้ว่ามิ้นนั้นแค่แกล้งจิ๋วเท่านั้นมิ้นได้บอกกับจิ๋วไปว่ากูเห็นมึงกลัวกูเลยแกล้งมึงเล่นๆมึงจะกลัวอะไรนักหนาล่ะและมิ้นก็ขับรถต่อไปเรื่อยๆซึ่งขณะนั้นเส้นทางของเธอก็เริ่มขรุขระมากยิ่งกว่าเดิมเป็นทางถนนเหมือนแทบจะไม่มีรถวิ่งเลยด้วยซ้ำซึ่งมิ้นเธอคิดว่าขับตรงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอถนนใหญ่เองซึ่งจู่ๆพวกเธอก็ต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ต้องตกใจเพราะระหว่างทางที่เธอขับมานั้นมีผู้ชายคนหนึ่งนอนขวางถนนอยู่หน้ารถของพวกเธอจนทำให้มิ้นนั้นต้องจอดรถพวกเธอนั้นตกใจเป็นอย่างมากจิ๋วจึงถามกับมิ้นไปว่าให้ดูดีๆสิว่าใช่คนหรือเปล่ามิ้นจึงบอกว่าใช่คนเราจะลงไปช่วยเขาดีไหมแต่ด้วยความกลัวของจิ๋วจิ๋วจึงบอกว่าจะลงไปทำไมเราโทรแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายกันดีกว่าและอยู่บนรถนี่แหละโทรเรียกตำรวจก็ได้หรือโทรหากู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ได้ทั้งนั้นซึ่งตัวของจิ๋วเธอก็โทรไปแจ้งเหตุที่1669เมื่อมีพนักงานรับสายเธอจึงแจ้งเหตุไปว่าตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งนอนสลบอยู่กลางถนนในตรงที่เธอนั้นขับรถมาและเธอก็บอกเบอร์ติดต่อของเธอไปและบอกที่อยู่ที่เธอนั้นอยู่ณตอนนี้ซึ่งขณะนั้นเองด้วยความดื้อรั้นของมิ้นเธอจึงลงไปจากรถเพราะต้องการไปดูอาการของผู้ชายคนนั้นที่สลบอยู่แต่ด้วยความกลัวของจิ๋วเธอจึงพยายามเรียกมิ้นให้กลับขึ้นมาบนรถและเธอก็ลงรถไปด้วยแต่เธอนั้นยืนอยู่ข้างรถเพราะเธอไม่กล้าเข้าไปส่วนตัวของมิ้นเธอเดินเข้าไปโดยที่ไม่หวาดกลัวอะไรเลยเธอเข้าไปจับที่ตัวของผู้ชายคนนั้นและจู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นมาและพยายามจับตัวมิ้นมิ้นจึงรีบวิ่งหนีขึ้นมาบนรถและผู้ชายคนนั้นก็วิ่งตามมาแต่ตัวของมิ้นเข้ามาในรถได้และเธอก็ล็อกรถทันและเธอก็ขับรถออกไปด้วยความรวดเร็วซึ่งขณะนั้นเองที่เธอขับรถออกมาก็มีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งขับมาขวางหน้ารถของเธอเอาไว้แต่มิ้นนั้นหักหลบได้ทันเธอพยายามขับหนีซึ่งมอเตอร์ไซคันนั้นเป็นพวกเดียวกันกับผู้ชายที่นอนขวางถนนและพวกมันก็กำลังขับตามมาด้วยมิ้นจึงพยายามขับรถหนีไป แต่พวกมันก็แซงรถของมินมา ซึ่งณตอนนี้แก๊งของไอ้ผู้ชายพวกนั้นมันขับมอเตอร์ไซค์2คัน และขับเบียดไปเบียดมาเพื่อขวางหน้ารถของมินไม่เพียงแค่นั้น พวกมันนั้นมีปืนด้วย แล้วก็ยิงขู่มาทางรถของมินจนทำให้พวกเธอนั้นแทบจะสติแตกด้วยความหวาดกลัว เมื่อพวกเธอขับไปเรื่อยๆจนถึงสะพาน ก็พบว่ามีพวกของมันอีกคนหนึ่งจอดรถอยู่กลางสะพานเพื่อดักรถของมินไว้อยู่แล้วด้วยความใจกล้าของมิน มินจึงคิดว่ารถของเธอนั้นใหญ่กว่า เธอต้องการจะขับชนฝ่าพวกมันไปเลย แต่พวกมันนั้นมีปืนและไม่ได้กลัวอะไรเลย พวกมันจึงยิงปืนใส่หน้ารถของมินจนโดนกระจกแตก จึงทำให้มินนั้นตกใจมาก เธอจึงรีบถอยรถออกมา และไอ้ผู้ชายอีกคนหนึ่งก็ควักปืนออกมา และไล่ยิงรถของมินที่กำลังขับถอยอยู่ จนทำให้รถของมินนั้นเสียหลัก จนรถของเธอนั้นตกลงไปข้างทางของสะพาน และรถของเธอก็เสียหลักพลิกคว่ำไป ซึ่งพวกเธอนั้นก็ยังคงมีสติอยู่ แต่ตัวของจิ๋ว เธอมีเลือดออกที่ท้อง และเธอก็บอกกับมินไปว่า เธอเจ็บมากนะตอนนี้ และจู่ๆโทรศัพท์ของจิ๋วก็ดังขึ้น เพราะสายด่วน 1669 โทรกลับมา เพื่อต้องการถามพิกัดที่เกิดเหตุเพิ่มเติม มินจึงนำโทรศัพท์ไปคุย และบอกว่าพี่ช่วยหนูด้วยค่ะ ตอนนี้รถหนูคว่ำและเพื่อนของหนูก็มีเลือดไหลออกที่ท้องด้วย เจ้าหน้าที่จึงบอกกับมินไปว่าให้มินนั้นลองหาเสื้อหรือผ้าอะไรก็ได้ มาห้ามเลือดที่ท้องของจิ๋วเอาไว้ก่อน และเธอก็บอกให้มินนั้นตั้งสติดีๆ แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เธอนั้นฟัง จิ๋วจึงบอกว่ามีพวกโจรมาขวางหน้ารถของพวกเธอ แล้วก็นำปืนมาไล่ยิงของพวกเธอจนรถของพวกเธอนั้นเสียหลัก ซึ่งตอนนี้พวกเธอทั้งสองคนติดอยู่ในรถที่ตกมาอยู่ข้างสะพาน เจ้าหน้าที่จึงถามว่ามินนั้นขับออกมาไกลจากจุดที่โทรแจ้งรอบแรกมากไหม มินจึงบอกว่ายังไม่มาก เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าตอนนี้เธอกำลังส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว ให้ใจเย็นๆแล้วก็คอยดูอาการของจิ๋วเอาไว้ หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็วางสายไป ซึ่งณตอนนี้เสียงของจิ๋วก็เงียบไปด้วยความที่เธอนั้นเจ็บบาดแผล มินจึงร้องไห้ฟูมฟายและบอกกับจิ๋วไปว่า มึงอย่าเพิ่งทิ้งกูไปนะเว้ย จิ๋วจึงพูดด้วยเสียงแผ่วๆว่า กูไม่ทิ้งมึงไปหรอก กูไม่ให้มึงมีผัวก่อนกูหรอก และจิ๋วก็บอกกับมินไปว่า กูยังไม่ได้ happy birthday มึงเลยนี่หว่า มินจึงบอกกับจิ๋วไปว่า มึงอย่าเพิ่งร้อง มึงต้องไปร้อง hap พร้อมเพื่อนดี ซึ่งขณะนั้นเสียงของจิ๋วก็เงียบไปแล้ว เพราะว่าเธอนั้นสลบไป เป็นขณะเดียวกันกับที่ไอ้โจรพวกนั้น มันเดินตรงมาที่รถของพวกเธอ พวกมันเป็นแก๊งโจรที่มาปล้นเอารถและทรัพย์สินของคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ พวกมันมาเปิดประตูรถฝั่งของมิน เมื่อมินเห็นเข้า เธอจึงตะโกนด่าพวกมันไปว่าพวกมึงจะเข้ามาทำไม พวกมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ พวกมันจึงจับตัวของมินออกไปจากรถ มินจึงพยายามขัดขืน และตะโกนให้คนอื่นนั้นช่วยเธอ และเธอก็กัดไปที่มือของไอ้โจรคนหนึ่ง ด้วยความโมโหของโจรที่มันถูกกัด มันจึงลั่นกระสุนใส่มิน จนมินนั้นเงียบเสียงไปเลย พวกมันอีกคนหนึ่งจึงถามไปว่ามึงทำอะไรวะ ไอ้คนที่มันยิงมันเลยบอกว่า มึงไม่เห็นหรอว่ามันกัดกู พวกมันจึงบอกว่าเรารีบเก็บของเหอะ รีบไปเถอะก่อนที่ตำรวจจะมา พวกมันจึงหยิบข้าวของที่พอจะหยิบได้ แล้วก็กลับขึ้นไปบนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่บนสะพาน แล้วก็ขับหนีออกไป ซึ่งขณะนั้นเสียงรถตำรวจก็ขับมาพอดี และจิ๋วที่สลบไป เธอก็ฟื้นขึ้นมา เธอพยายามพูดกับมิ้นและบอกว่ากูว่ากูได้ยินเสียงรถตำรวจมาแล้วว่ะพวกเรานั้นรอดแล้ว โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเพื่อนของเธอนั้นถูกยิง และเรื่องราวโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้าก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องราวหนังสั้นในเรื่องนี้นะครับผมเป็นอุทาหรณ์ให้หลายๆคนนะครับผมเป็นเหตุจำลองขึ้นมานะครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์หลายๆคนที่ได้ดูเรื่องนี้ จะได้ช่วยกันระวังว่าในตอนกลางคืนกับเส้นทางที่เรานั้นไม่ชินเส้นทาง เราควรจะเลือกไปในทางที่มันปลอดภัยมากกว่า เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น อาจจะโทษเป็นความผิดของหลาย ๆ อย่างก็เป็นได้ ทั้งพวกนั้นที่มาปล้นเอาทรัพย์สินของคนอื่น โดยที่ไม่ได้สำนึกเลยว่าใครจะเดือดร้อน หรือว่ามันต้องทำให้ใครตายไปบ้าง GPS ที่พาเข้ามาในทางที่มันผิด โดยที่มันไม่มีเส้นทางที่จะเลี้ยวไปไหน มีแค่ทางตรงเข้าไปในป่าลึกเท่านั้น ส่วนตัวของมิ้น เธอก็เป็นคนที่ดื้อรั้น และไม่ฟังคำเตือนที่เพื่อนของเธอนั้นบอก ไว้ขับรถย้อนออกไป เธอยังมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องตลก ซึ่งเธอนั้นอยู่ในความประมาทจนทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น และในตอนที่เธอเห็นผู้ชายนอนอยู่กลางถนน เธอกลับเดินลงไปโดยที่เธอนั้นไม่กลัวอะไรเลย ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นด้วยความประมาทของมิ้นจนสุดท้าย เธอก็ถูกโจรนั้นยิงเข้า ซึ่งไม่แน่ มิ้นเธออาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้ ซึ่งนั่นเป็นวันเกิดของเธอที่ทั้งสองคนอาจจะต้องจำไปตลอดชีวิต เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า TheRaChannel ไม่ได้มีเพียงแค่